เฮาถ้าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นเกื้อกูลกันมีแต่เงินสิมาหาเฮาอยู่ในดินในน้ำผมนี่มีแต่เงิน
บ่ได้มองข้ามจักอย่างตัวนี้
บ่ครับเพราะว่าหนึ่งเฮาบ่ต้องคันเฮาดูคืออยู่กรุงเทพเฮามาเฮ็ดที่ล่ะเกษตรในดินของเฮามันสิเป็นการยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลานเฮา
อืม
การขยันถ้าขยันถือที่ถือทางเฮาก็สามารถทำเงินได้
ครับ
เฮาใช้หนึ่งสมองสองมือ การตลาดพร้อม
หลักการเดี๋ยวพ่อแปลมาแต่ไสไปเบิ่งมาแต่ไสหรือคิดเอาเอง
หลักการนั่นสมัยพ่อแม่เฮาเพิ่นบ่ได้ใส่มีหัวอาหารเพิ่นปล่อยปลาอยู่ในนาในไร่ในนาเฮานั่น เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงอีหยังเพิ่นบ่ได้ให้หัวอาหาร แต่ว่าเพิ่นมีปลากินสองประเภทและปลาเพิ่นก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
แม่น
เฮาก็บ่ต้องไปลงทุน เฮาก็คือว่าถ้าเฮาบ่ได้ลงทุนส่วนนั้นแล้วมันมีแต่กำไรบาทนึงก็เป็นกำไรครับ
แม่นความพ่อล่ะบาทหนึงก็กำไร
ผมจะบอกให้ฟัง บ้านนี้เกษตรกรถ้าเฮ็ดได้จังซี่น่ะมันสิเป็นหนี้ได้จังไดบ้านผมถามแหน่
บรรยากาศแปลงเกษตรของพ่อดวงนะครับ
มาเบิ่งควาย
ปลูกเขาในทอห้วยอ้วน ปลูกเขานี่ก็ม่านแล้วตัวพ่อในทอนี่
ครับผม
อยู่ในทอนี่คือเขาหยังครับ
เขาก็ขอครับนี่นี่
ทดสอบแล้วจังได
ทดสอบให้พี่ให้น้องเบิ่ง คือ อยู่ในเมืองในนาอยากกินข้าวบ่ต้องซื้อกิน
อืม
ปลูกใส่กะละมังก็ได้
ห่วย
ข้าวน้ำเฮานี่เฮาบ่มีเนื้อที่แม่นบ่ล่ะเฮาอยากกินข้าวหอมๆคือไทบ้านไทเมืองเขาเฮาบ่อยากซื้อกินเฮาปลูกแล้วเฮาก็ตกกาใส่กะละมังเฮาก็ดกมาดำอีกเป็นรอบเป็นรอบไป
ใช่นี้
ใส่นี่ก็ได้ใส่วงบ่ก็ได้ใส่กะละมังก็ได้ผู้ใดบ่มีนะให้มีหน้าเฮ็ดคือผมก็ได้นี่
หน้าร้อยฟ้า
หน้าลอยฟ้า
หน้ามินิ
ครับผมบ้านนี้มันควบคุมได้น้ำก็ได้
เออเติมมาที่
ฝุ่นปุ๋ยฝุ่นปุ๋ยก็ได้
เออ
บ่ได้ไปไส
งามคือกันตัวนี้
งามคือกันครับแฮงงาม
เรา ลองมึงได้ครับนี่ในปอกบ่อปูน
อืมนี่ นี่
ว่าดำหน้าในปอกบ่อปูนมันสิงามบ่
แฮงดีควบคุมได้เฮาอยากบักหอยเฮาบักหอยปล่อยติล่ะ
โอ้แม่นความเรา
เอาแหนแดงลงเอาบักหอยปล่อยเพปัญญังได้เบิด
ได้เบิด ได้ความสวยงามนำแต่น้ำมันออกห่วงนี่ก็จัว
ครับผม เลี้ยงกุ้งฝอยน้ำก็ได้
ทนถ่ายรูปบ่ดิ
ครับเลี้ยงกุ้งฝอยน้ำก็ได้นะ
ครับ สังเกตพื้นที่ของพ่อดวงก็บ่ได้หรูหราหมาเห่าหยังเด้อครับเอามาปลูกบ่ครับพ่อหญ้าแฝกนี่
นาแฝกผมเอามาปลูกเอามาจากกรุงเทพเหมือนตัวนี่
เอ้าให้นี่เพิ่นปลูกบัวซั่นบ่ได้
ปลูกบัวครับปลูกบัวขายผมนี่
ขายหมากหรือขายดอกแล้วบ่นี่
ขายมาครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นไหว้แล้วกำลังเพิ่นกำลังแตกไม้นี่โซนพุ่นเพิ่นกำลังคืนทั้งพุ่น
โอ้ขายดอกน้ำขายหมากน้ำ
แต่นี่ ครับแต่นี่ผมได้เงินหมื่นสองหมื่นเลยได้นี่
บัวนี่
ลุงแม็กนี่ครับนี่
เพิ่นลางคนบอกว่าโอ้บ่ปลูกดอกมันค่ายขา
ผมขายมาตั้งแต่โหหน้าแรงผมขายมาตลอดฮักมันฮักกะสิไหว้ได้นี่
บ่ หญ้าแฝกนี่ปลูกกันดิน
ครับผมกันดินสุด
โอ้ครับผม
ผมหันบ่ได้ท่านได้เกี่ยวหรอกเวียกผมหลาย
ปลูกอยู่สมบัติผักติ้วนี่
ผักติ้วนี่บ่ได้ปลูกครับธรรมชาติผมบ่ทำลายเพิ่นนั่นนะ
ครับผม
เพราะว่าอ่าเฮาบ่ต้องไปหาไก่เอามาแกงใส่เห็ดกินกับลาบก็ได้
เรียบร้อยเลย
แม่นครับ
ต้นหยังสันพ่อนี่
อ่าต้นมะขามเทศ
ปลูก
พันธุ์ อ่า
ปลูกบ่
ครับผมผมตอนมาตั้งแต่สวนผักหวานผมผมเอามานี่
ขามเทศปลูกนะครับ
ครับผมเมืองที่ธรรมศาสตร์นี่เมืองเด้อลุงแม็กพูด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 
ใช่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ
พูด
ธรรมชาติ
หาเบิ่งยากเด้ครับนี่ครับบ่หนีหรอกครับนั่นเพิ่นผสมพันธุ์อยู่
แม่งทับเขียวบ้านไผเคยมีนะครับคอมเมนต์เนี่ย
มา
สมัยเป็นเด็กหน่อยนี่โอ
มาพี่ลุงลุง้
เป็นลิงงัวผมเก็บได้เป็นของเด้อ
ลุงแม็กมา ลุงเพลุงแม็กมาพี่นี่
เห็นเหยื่อจังสิเป็นยังไงเนี่ยพ่อความรู้สึก
โอ้มีความสุขมีแต่รอยยิ้ม
บ่
ครับ
เห็นแมงครับเห็นหยังนี่ก็ดีบ่
ดีครับดีผมมักธรรมชาติเด้
อืมถ้าจะไปกินมันคักหลายเนาะ
ครับผมอนุรักษ์เพิ่นไว้หายากแล้ว
ตอนนี้ขุดก้อนหมู่อ่ะพ่อดวง
ตัวนี้เฮ็ดก้อนหมูบานนี่โซนนี่ผมเฮ็ดปีวังหันนี่
คิดจังไดบาดนี้คือว่าทั้งบัวทั้งเขานำใส่กันบัดนี้
อ่ารายได้จากบัวก่อนจะได้เกี่ยวข้าวเราก็ขายบัวก่อน
โอ้
ขายบัวแล้วนี่อ่าทั้งบัวทั้งหอยเราก็ขายไปพร้อมกัน อืม
ปกติแล้วหน้าเขา เกษียณหน้าเขาได้เนาะ
ครับผมนี่เพิ่นเกื้อกูลกันลุงแม็กนี่ยังบักหอยนี่ใบบัวเพิ่นที่อันนี้หอยก็กินนี่เป็นอาหารของหอยนี่ ยัง
มันเคลื่อนยังเหรอมันลอยล่าลง
ยังมื้อเช้า ครับผมอ่าอ่าเพิ่นก็สิยังมื้อเช้าเพิ่นสิเป็นแผ่นเลยบักหอย
โอ้ครับ
เป็นอาหารของหอยหอยย่อยสลายขี่ลงดินก็เป็นปุ๋ยผมอีกสั้นหนึง
อืม
เป็นอย่างสั้น ให้เพิ่นเกื้อกูลกันเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมายครับผมนี่บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายนี่
ครับ
ย่างบุบัวผมนี่ ผมเหยียบลงดินโลดบ่ได้ใส่แค่มีวานนะครับนี่บ่มีหยัง ผมมีแต่สีน้ำหมักผมแน่เล็กๆน้อยๆเอาผม
เก็บหมากหรือเก็บดอกพ่อ
เก็บหมากครับหมากบัวผมเก็บขายอย่างนี้ผมได้ ขายไปได้หมื่นหมื่นกว่าบาทแล้วได้หลายกว่าขายเขาแล้วนี่
ว่านี่น้อยนี่
ครับผม
ว่าอย่าดูถูกเด้อเจาะไอ้แจะก็ได้
ครับผม นี่ละเบิ้งเขาโลดนี่เขาก็บัวอยู่น้ำกันนี่
ท่วมหัวเขา
ครับผม ย่ามเอาห่วงเขาเป็นก้อนอยู่เขาผมก็ได้
โอ้ครับ
หน้ากระดำบ่ต้องไปวานเพราะว่าปลาเขาเขาไปมันลำบาก อีหลีนี่ผมสิย่างเก็บบักหอยเชอรี่ไปต้มขายครับ
ยังมือเศร้า
แม่นกิโลละร้อยบ่คู่กัน
ว่าย มันแซ่บบ่พ่อของพ่อ
นี่แบบ ครับแบบนี้
โอ้
บักหอยนี่
โลละร้อยเลยบ่
โลละกิโลละร้อยไม่ไม่พอขายครับ
ต้มแล้ว
ต้มกีมให้พร้อม
ต้มกีมเด้อครับโลละร้อย
เออนี่ยาบักหอยจูบนี่ก็จังซี่นี่ครับนี่บักหอยจูบผมนี่
หน่วยใหญ่
นี่ มือเอิดครับ มีมีแต่เฮาถ้าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นเกื้อกูลกันมีแต่เงินที่มาหาเฮา อยู่ในดินในน้ำผมนี่มีแต่เงิน
บ่ได้มองขามจักอย่างตัวนี้
บ่ครับเพราะว่าหนึ่งเฮาบ่ต้องคันเฮาดูคืออยู่กรุงเทพเฮามาเฮ็ดที่ล่ะเกษตรในดินของเฮามันสิเป็นการยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลานเฮา
อืม
การขยันถ้าขยันถือที่ถือทางเฮาก็สามารถทำเงินได้
ครับ
เฮาใส่หนึ่งสมองสองมือ การตลาดพร้อม
ครับผม บ่ลึกเด้อครับเป็นคลอง
บ่ต้อง บ่ต้องเฮ็ดลึกโซนนี่อันลูกแมงโซนนี่ปลากินกินเนื้อตัวนี่ อ่าปลาตองลายเสือ
อู้
แม่น้ำโขง
โอ้
พันหายาก
ครับ
ปลาตองลายจูดปลาโขบปลานางอยู่นี่ครับนี่
ของดีทั้งนั้นเลย
ผมก็เอาปลาเลี้ยงปลาคือเก่าล่ะครับนี่ปลานิ่นผมปล่อยลงเลยผมขาดบ่ได้คือปลานิ่น ปลาซิวนี่สิบ่ค่อยเห็นร้อยได้ปลาซิว เพราะว่าโซนนี่ปลาเพิ่นเป็นปลาใหญ่เพิ่นสิกินปลาน้อย
โอ้ครับผมปลานิ่นเดี๋ยวพ่อมันกินหยัง
ปลานิ่น
ลูกมันบ่
ใช่ก็ครับ
ลูกปลานิ่นบ่ปลาใหญ่กิน
ครับลูกปลานิ่น ผมก็สิเอาแม่พันธุ์ปลานิ่นมาถิ่มลงเลยแม่พันธุ์ปลานิ่นออกลูกหลายๆนั่น
ปลานิ่นแบบบ้านเฮามันออกลูก
แม่นครับปลานิ่นแบบบ้านเฮานั่นละ
ออกลูกลงไปโหลด
ออกลูกลงไปแห้งดี
ปลาใหญ่กิน
ค่าเฮาขายปลานิ่นรุ่นนั่นเฮาได้สี่สิบห้าสิบบาท
อืม
ถ้าเฮาขายปลา รุ่นนี้กิโลละร้อยยังต่ำร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบบาท ปลาตองนั่น
ครับผม
ยังต่ำกับโลละร้อยมันก็ดีกว่าปลานิ่น
โอ้ดีคือ
หลักการคือ ต่อยอดนะครับ
ใส่ปลาเลี้ยงปลา
แม่นครับจากราคาปลาราคาห้าสิบเฮาสามารถสร้างปลาราคาหลักร้อยได้
โอ้ โอ้
โดยเฮาสิบ่ได้ลงทุนหยัง จักบาท
หลักการเนี่ยพ่อแปลมาแต่ไสไปเบิ่งมาแต่ไสหรือคิดเอาเอง
หลักการนั่นสมัยพ่อแม่เฮาเพิ่นบ่ได้ใส่มีหัวอาหาร เพิ่นปล่อยปลาอยู่ในนาในไร่ในนาเฮานั่น เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงอีหยังเพิ่นบ่ได้ให้หัวอาหาร แต่ว่าเพิ่นมีปลากินสองประเภทและปลาเพิ่นก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
แม่น
เฮาก็บ่ต้องไปลงทุน เฮาก็คือว่าถ้าเฮาบ่ได้ลงทุนส่วนนั้นแล้วมันมีแต่กำไรบาทนึงก็เป็นกำไรครับ
แม่นความพ่อละบาทหนึงกับกำไร
ผมจะว่าให้ฟัง บ้านนี้เกษตรกรถ้าเฮ็ดได้จังซี่น่ะมันสิเป็นหนี้ได้จังไหนบาทผมถามแน่ อืมบ่ต้องเป็นหนี้ครับคันเฮ็ดได้คือผมแต่ต้องรู้จักการตลาดพร้อม ถ้าเฮ็ดได้แล้วเฮาบ่จักการตลาดก็บ่มีความหมาย
ขายใส่ละพ่อส่วนมาก
หนึ่งตลาดมาถึงเฮียนผมเลยมาถึงหน้าผมเลย
มาแล้วซุมื้อนี้
มามาถึงเลยครับคันเอาไปตลาดกับแม่บ้านผมเอาไปตลาดกับบ่คู่กัน
ครับ
เพราะว่าของผมเกษตรอินทรีย์ ไม่มีสารเร่งไม่มีสารเคมี พี่น้องเพิ่นกินเพิ่นหู้
อืมครับผม
เพิ่นก็เลยติดตามบอกซื่อๆซะลุงแม็ก
แค่ได้กินปลาพ่อจักเทื่อนี่ก็ ติดกับแล้ว
ครับผม
ติดกับความแซ่บแล้ว
แมนครับ
คนไปว่าได้ถามโลด
แมน
มาละบ่อันปลาพ่อดวงคนบ่
ครับแมนแมน
โอ้
นี่ ลุงแม็กยังมาเศร้าย่างเก็บหมากบัวย่างเก็บหอย
เม็ดคู่ใหญ่คู่เนี่ยคักแน่ท่านี่
เป็น ครับเป็นรายได้ผมกันน้ำบ่ให้น้ำฟังน้ำพูนเข้ามานะครับ
โอ
คือ้บ่ให้น้ำเขาเจ้าไหลเข้ามาหน้าผมเลยเพราะว่าผมบ่เสีย เขาเจ้าว่ามันสิมีเคมีคือสิคุ้มยาคุ้มยาจังซี่นะ
เป็นคู่ใหญ่กันแดนครับ
ครับกันแดนบ่ให้น้ำเข้ามา
บ่ให้น้ำไหลเข่าของพ่อเพิ่น
บ่ให้น้ำไหลเข้ามา
เพราะว่าพ่อเพิ่นมีน้ำโซลาเติมอยู่ครับ
ครับผม
ถ้ามันบกลง คู่ขั้นก็บ่ได้ว่างเด้อครับ
บ่ครับบ่ได้ว่าง
จักหญ้าจักดอกกระเจียวจักอีหยังแหน่ มีหอดกล้วย ใส่เข้าไปหญ้าแล้วก็ให้ควายกินครับ
ครับ
ขี่ควายแล้วก็มาให้ปลากิน
ครับนี่โซนนี่กำลัง อันนั้นลุงแม็กนี่ โซนผู้เหลือก็ก็ตามมาแบบนี้
เพิ่นขุดข้องใส่ไก่แบบรูปตัวยูนะครับก็คือ หน้ามีสี่ด้านขุดสามเหลือหนึ่ง สาเหตุที่เหลือหนึ่งเราอาจจะจงไว้ให้รถเกี่ยวเข่าลงหรือเจ้าของลงอย่างไรบุนี่
คือ เหลือเหลือหนึ่งก็คือว่า ผมเฮ็ดงบเบิดซ้ำนั้น
โอ้ยบ่
ปีพี่หน้าผมติดต่อไปอีก
นึกว่าจงไว้ให้รถลงบ่รถเกี่ยวเข่าลงไปเกี่ยวบ่
บ่ครับ เพราะว่า เฮาก็ขาเฮามีทุนซ้ำไหนเฮาบ่ต้องไปหาหยิบยืมมาเฮาเอาซ้ำทุนเฮาเฮาจะบ่เป็นหนี้
จริงๆแล้วขุดสี่ด้านเลยสันบ่พ่
ครับผมผมขุดอ้อมเลยแล้ว อย่างมามีแต่เงินเด้ลุงแม็กพุ่นเต็มกำละพุ่น
อย่างไปนี่สิเหยียบตัวเงินเจ้าของ
มีแต่เงินครับผู้เป็นเอเลสอยู่หมู่นี่ก็ได้
แม่นยังผู้เป็นเอเลด
หอยแล้วครับ
นั่นคือเงิน
เงินครับ หอยจูบ
ดอกบัวก็เป็นเงิน
ครับหอยจูบหอยบ่จูบ
ในน้ำก็เป็นเงิน
ครับ
อันนี้เด้พ่อดวงอีหยังนี่เฮ็ดเองบ่นี่
อ่าเฮ็ดเองครับนี่มะม่วงพันธุ์ดีเสียบยอดครับนี่
เสียบยอดกับตอบักม่วงปลาซะบ่
อ่าจาก ครับ จักรพรรดิ
อืม
ม่วงน้ำดอกไม้
ครับ
พันธุ์สีม่วง
อืม
อ่าช้างแดง
อืม
ที่ราคาแพงๆเขาซื้อมาอย่างละต้นเขาจะไปซื้อหลาย บักม่วงบักม่วงปลาบ้านเขาเอามาเหยียบลงเลยครับนี่บ่ได้เฮ็ดหยังครับนี่
ต้นตอเป็นบักม่วงปลา
ครับ
พอมันเกิดมาในคู่สาเราเราก็เอาม่วงพันธุ์ดีมาเสียบ
ครับมาเสียบสิบห้าวันผมก็มาแกะออกให้มันแตกยอดเขาก็ถ้าว่าแตกยอดเบิดแล้วเขาตัดเลย
ถ้าว่าแตกยอดก็สร้างหัวมัน
ถ้าว่า สร้างหัวมันเขามาเสียบเขามาเสียบใหม่
เฮ็ดเอง
มามา
บ่ได้จ้างไผนี่แล้วเฮ็ดเอง
ครับผมมา
ได้ซ้ำไดเอาซ้ำนั่น
มาเบิ้งลูกแม็กนี่มาเบิ้งมาเบิ้งดินผมนี่
โอ้ โอ้เราก็เฮ็ดของเราไปเรื่อยคือกัน
มาเบิ้งลูกแม็กนี่มาเบิ้ง
อีหยังบาทนี่อยากให้เบิ่ง
มาเบิ้งดินนี่
ปลูกใส่หินแห่นี่บ่
แม่นครับนี่บ่มีหยังครับนี่ปูให้เทวดาเบิ้งให้นี่
ครับ
เบิ้งเอาครับนั่น
ต่อบอกม่วงม่วงปลา
นี่ เห็นบ่นี่ได้แล้วครับนี่สามสายพันธุ์นี่
น่ะ
หนึ่งสองสามนี่สามสายพันธุ์ผมได้กินแล้วปีหน้าผมได้กินแล้วนี่
โอ้
ผม
เอาหยังละใส่ฝุ่นมัน
เสียบตีแล้วก็นี่บ่มีหยังครับเบิ้งเอาโลดครับนั่นให้เทว
สิทากินแตะหน่วย
ถ้ากินแต่หน่วยเทวดาให้เพราะว่ามะม่วงสายพันธุ์ป่าของมะม่วงป่าเพิ่นหากินเก่ง
โอ้ขาดแห้ง ให้มันหากินไป
ให้เพิ่นหากินไปเฮา
แต่ว่ายอดข่อยเอาดีๆมาใส่แล้ว
ครับ ถ้าเฮาเอาไอ้บักม่วงสายพันธุ์ดีมาปลูกเลยนี่ตายครับนี่
ว้ายมีแต่หิน
บ่เหลือครับนี่
ต้นละสามสี่ร้อย
ครับ
นี่ก็เฮ็ดเองมานี่
แม่นครับผมนั่นติละนี่คือกันนี่ได้ลูกแม็กนี่แม่น้เบิดเลยนี่พี่
โอ โอ้จะเฮ็ดไปหลายหม่องบ่ยะนี่
แม่นเบิดครับนี่ผมเอามาเหยียบอ้อมเบิดเลยนี่ได้กินสายพันธุ์นี้ดีนี่เอาลุงแม่ผมเทเบิ้งนี่น้องเลิก
นี่บ่ขุดสาสิพามาเบิ่ง
ขุดสานี่เลิกสามเมตรนี่สามเมตรสี่เมตรนี่
มินลิน
ปลาตัวหนึ่งกับบ่บ่อนเงินก็
เป็นจังไดคือว่าสั่น
เงินกับบ่ได้นี่ เสียเนื้อที่เปล่าๆนี่
ยางลงสานี่
ครับ
ยางอ้อมนี่
ครับ
ยังบ่ได้อาหารกับของขายติดมือเลย
ครับเขาก็บ่ได้กินน่ะ
เขาก็บ่มี
บ่มี
อันนี้คือการจกสาแบบลึกๆมินลิน
ครับ
กับการเฮ็ดข้อง
นี่ครับนี่
บ่ลึก
แม่นครับนี่หันเบิ่งโลดครับลุงแม็กนี่อันนี้มีแต่เงินนี่
โอ้ยมันแตกต่างแห่งเด้อ
นี่ ไอ้พี่ให้พี่น้องมึงเอาโลด
โอ้ แต่ก็แล้วแต่ผู้ที่ วางแผนเด้อครับบางคนอาจจะต้องการใส่น้ำก็เลยกักเก็บสาไว้แต่ความเป็นจริง
ครับ ครับแมน
ส่วนหลายเขาก็ขุดสาอยากกินปลาเด้
แมนครับ
ว่าเรื่องน้ำนี่บ่ปานใดเนาะพ่อเนาะ
น้ำนี่ค่ะเฮาสิอาศัยใส่น้ำนี่บ่พอใส่ครับ
อืม
อย่าสิว่ามันพอใส่ถ้าอยากใส่น้ำอีหลีถ้าเนื้อที่เฮามีน้ำในอ่าใต้ดินนี่เฮาเจาะเลยครับซ้ำมือครับใส่ซ้ำมือใส่โซลา
เจาะบาดาลดีกว่า อย่าไปขุดสาลึกให้มันเสีย
ครับ
ลึกทิม
ลึกถิ่มเสียเวลา
เอาบางคนบอกว่าพ่อ
นี่
เฮาขุดลึกเพราะว่าเลี้ยงปลามันยังตัวใหญ่ไว้
ผมผมผมบ่จักแต่ว่าผมเลี้ยงปลาในหน้าเขานี่ผมบ่ให้อาหารมันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ออกลูกเต็มที่ เต็มแดนหลายแห้ง
แต่ในสาบ่ฮู้ได้แต่เจ้าแต่
ในสานี่บอกผมตึกมากนี่มีแต่หัวปลาคอนี่บ่กล้ากินซ้ำครับมัน
มันยังคือมีแต่หัวมันเล่นตลกซะบ่
มันจอย ผมจะว่าให้ฟังแต่
นึกว่ามันเล่นตลก
แต่ว่านี่ละแตกต่างกันบ่ลุงแม่ผมถามเนี่ยแตกต่างกันบ่นี่
อู้มานี่คือว่า
อืม
ได้มุมมองใหม่เด้พ่อ
ครับ
มุมมองใหม่ในคนที่จะกลับมาอยู่บ้าน มีสระทำเงินได้มากกว่าแต่คันมีแบบนี้
ครับ
หลายก็มีสระอีกอะ
โอ้ยผมดีใจน้ำทาเฮ็ดได้คือผมตัวนี้นี่
กอเข่ามันกอใหญ่
อืมผมสิเปิดให้เบิ่ง
นอกเหนือจากความกอใหญ่ของมันแล้ว
อืม
มันก็เป็นหม่องอาศัยของหอย
ครับ
หอยก็กินเขาเรียกว่าดูดกิน ตะไคร่ของต้นเขา
เบิ่งลำเขาผมห่วงเขาผมสิซ้ำใดลุงแม็กเบิ่งเอา
ต้นเขาป้าเขานี่เสีย
ครับ เบิ่ง
หายเลย
ครับเบิ่งลำเขาผมพุ่น
ท่วมหัว
ครับนี่ อุดมสมบูรณ์
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อขอย้ำ
บ่ครับบ่บ่
เคมีบ่มี
บ่ครับนี่
คักแห้ง
นี่ บักหอยก็อยู่จังสี่ละบักหอยนี่ก็เก็บเอา
อุ้ย โอ้หมุนแม่งสี่บ่พ่อดวง
ครับหมุนแม่งสี่แล้วเก็บ
ใส่ใส่
เก็บเอานี่นี่นะครับนี่ผมก็เก็บเอานี่ล่ะอยู่
อุ้ย
ยามมื้อเช้านี่โอ้บ่ต้องห่วง
เงินนี่มันอยู่ในป่าเขานี่บ่อยู่นี่
แม่นครับนี่คือจังสี่นี่
หมุนเอาหมุนเอาอยู่นี่บ่
ครับผู้ใดว่าย่านบักหอยกัดนี่เบิ่งผมเป็นตัวอย่างเด้อครับนี่
หอยยังสิกัดคนอยู่นี่
ความหมายบ่บักหอยกัดเขา
โอ้ ว่ากัดคน
เบิ่งผมเป็นตัวอย่าง นี่เฮามีสมองก็บักหอย
เออ
เบิ่งเอาแล้วครับนี่เขาผมงามบ่บักหอยมันมีปัญญากินนี่
แล้วเว้าดีแห้งเขาต้องมีสมองก็บักหอย
อืม ว่าความจริงได้ลุงแม็กนี่คือความจริงพี่น้องผมเห็นหลายคลิปแล้วว่าโอ้ยบักหอยขาบักหอยเสลีออกจากหน้าเขาพี่น้องต้องมองบักหอยเสลีเป็นเป็นคาเด้อครับต้มไปขายกินไปขายหอดบ่คู่กัน
โลละโล
โลละร้อยครับเขาโลละจักบาทชัวสิมาเป็นเขาเจ้าลงทุนไปจังใด
แปดบาท เขาแปดบาท
อ่าค่าไถค่าวานค่าปุ๋ยสารพัดค่าเกี่ยวบ่เหลือครับนั่น
โอ
บักห้อยนี่บ่ต้องลงทุนครับ
นี่คือไฮหน้าขนาด ห่วยกับสองไร ความลึกคันแห่มันสูงจักหน่อยครับลึกเล่าๆเพียงแอว พ่อดวงเล่าเพาะปลาสายพันธุ์จากแม่น้ำโขง มีปลาหยังแน่พ่อ
อยู่นี่มีปลาหางเหลืองกับปลานางครับอยู่นี่
ปลาปากหางเหลืองกับปลานางอยู่ในกระสังและอยู่ในน้ำนี่แหละพ่อ
ครับนี่ละไอ้อยู่ในกระสังนี่ละไอ้อยู่ในน้ำนี่มีหลายสายพันธุ์ครับนี่
หลาย
หลายสายพันธุ์ครับปลาปลาเกตปลาไอ้นี่ครับนี่
เป็นสิบสายพันธุ์
เป็นทิพสายพันธุ์
เป็นสิบสายพันธุ์
หลายสายพันธุ์
หลายคนเคยมาสื่อพันธุ์น้ำพ่อแล้วอยู่ปลาปากหลังเขียว
นี่นี่ครับเห็นบ่นี่กุ้งนี่ ผมเอามาให้อ่าปลานางกินนี่เห็นบ่นี่
กุ้ง
ครับนี่เห็นบ่นี่
เอาบ่ได้เอามาก้อยสมัยนี้
บ่ครับนี่เบื้องนี่ผมเอามาให้ปลานางกินเห็นบ่นี่
เราอยู่ขาข่อยนี่ยังกุ้งคือกันบ่นี่
ครับกุ้งครับนั่น ขานั่น
ปลาเลี้ยงกุ้งให้ปลากินซั่นบ่
แม่นครับม้วนเห็นบ่นี่
ปลานางมันปลากินเนื้อ
เบิ่งที่ล่ะครับงามบ่ลูกแม่
ปลานางนี่กินกุ้งซั่นบ่พ่อ
ครับกินกุ้งนี่
โอ้โห
นี่นี่ลูกลูกปลาปากหลังเขียวครับนี่เห็นบ่นี่เพิ่นเข้ามาเห็นบ่
โอ้ยแสดงว่าของผมแบบนี้ล่ะนี่นี่นี่
ครับนี่นะลูกเพิ่นนี่
บ่แม่นปลาขาวบ่
บ่ครับนี่หลังเขียวนี่
โอ้
หัวตาติด
มาแล้วเด้อของผมมีแล้วเด้อครับ
นั่นดีใจน้ำลุงแม็กดีใจน้ำ
ครับผม
นี่ละ
ระวังอย่างเดียวผมยานไม่เท่าสอนมาอู
โอ้ยใหญ่เด้อนี่ นี่นี่ลุงแม็ก
ครับ
บ่แม่นปลาขาวลงกอเด้อนี่
นี่
อ่านี่คือปลาป่าหางเหลืองแม่พันธุ์เขานี่ยี่สิบกิโลขึ้น
ปัดโธ่ใหญ่กว่าหมูตัวนั้น
บ่ต้องห่วงครับบ้านผมสิว่าฟังก้างเขาสิตรง
หม้อ
เขาสิบ่มี ซับซ้อยปานใดบานนี้ สองบานนี้เนื้อเขาจะหอม
ตัวนี้
ครับผม
เนื้อหอม
ครับเนื้อหอม นี่บ่แม่นปลาขาวลงกอนี่เบิ่งคักๆนี่
โอ้
แม่พันธุ์มันอยู่นี่ก็มี
ปลาปากหางเหลือง
ครับปลาปลาหางเหลืองนี่
แม่ใหญ่นี่ยี่สิบโลได้
ยี่สิบโลได้ครับตัวนี้
ปะโทสิบไดีเกียว
ใหญ่กว่าหลังเขียว
อันนี้ปลานางพันหยังครับพ่อ
อ่าปลานางครับนี่ปลานางอ่าที่ลุงแม่ประทายทำน้ำตลาดตะลี่นั่นล่ะเอา
โลละสี่ร้อยห้าสิบนั่น
นั่นล่ะครับนี่ลูกเพิ่นนี่
ของแพงตอนนั้น
ครับผมนี่ของแพงนี่ลูกเพิ่น
มันเลี้ยงน้ำมันสิก็ได้วะ
ได้เห็นบ่นี่ลุงแม็ก
โอ้ย
งามบ่ลุงแม็กงามบ่
ถ้าเลี้ยงได้บัดนี้แล้วบัดนี้ป๊าดโถ
เบิ่งเอาที่ละครับนี่เห็นบ่นี่ ออกลูกเองเลยครับนี่
หม้อ
นี่เบิ่งเอา
อันนี้ลูกมันบ่นี่
ลูกครับลูกครับนี่ลูกครับนี่เห็นบ่พุ่น
เอามาไว้นี่ไว้
บัดนี้เฮาเอากุ้งให้มันกินบ่
ครับผมนี่ผมเอากุ้งให้กินเห็นบ่น่ะ
ใส่กุ้งไว้เอากุ้งเทลง
แม่นครับนี่
โอ้
อืมเห็นบ่
อันนี้คือเอาไว้ขายวะนี่
เอาไว้ขายครับนี่พี่น้องมาผมก็ตักให้
ผู้ใดอยากได้ พ่อมีปันอยู่เด้อ
ครับกับเขามีแบ่งปันพวก
สำหรับปลานาง
ครับเดือนสิบเอ็ดสิบสองเลยแห้งสิคักกว่านี้
โอ้ เวลาผมสิมาตอนน้ำมันคอนๆพุ่น
พูล่ะมึงเอาที่ละลุงแม่งามบ่
บุ้ ย
น่ะ
มันลุ่นทอดแล้วตัวนี้
ห่วยบ่ต้องห่วง ลุงแม่
ได้มันจักเดือนพอซ้ำนี่
ห่วย สี่เดือนนี่ก็คือสูงสุดสามสี่เดือนนี่แหละ
สามสี่เดือนบ่ซุ่มนี่ตัวใหญ่แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้หกกะหู
เพราะว่าถ้ามีอาหารให้เพิ่น
ผมหกกะหูได้พอดวงว่าไอ้ ปลานางนี่มันกินพวกปลาพวกมันกิน ปลาปลาลาเนื้อตัวนี้
ครับผมเพิ่นกินนี่ละลูกลูกปลาลูกกุ้งนี่ละ
โอ้
เห็นครับเราบอกลุงแม็กอยู่สาเจ้ามีแล้วแม่นบ่นี่
มีแล้วมีแล้ว
นี่นี่นี่
ขอวานปลาซิว
บ่แล้วลุงแม็กนี่แหละเอา
หลังเขียวๆนี่
เดือนสิงหาทุกเดือนจะเห็นเลย
โอ
ปีหน้าเพิ่น
้
บ่ถึงปีหน้าครับเพิ่นใหญ่ซ้ำสองนิ้วเพิ่นสิว่างใครอีกได้นี่
โอ้ครับผม
ผมสิบอกให้
ปลาปากหลังเขียว
บ้านนี้ผมเลยว่าปลานิ่นอายบ่
อืม
จังสี่ล่ะจังว่าผมแนะนำให้เกษตรกรเฮามาเอาไปเลี้ยง
ปลาปากหลังเขียว
ครับปลาตะเพียนบ่ต้องเอามาเลี้ยงครับต่อไปนี่พี่ใด
เบิดระบอแม่พันธุ์มัน
ปลาป่าบ่ครับ
ครับ
ยังหลายครับ
ตาว่าได้
เอามาได้เดี๋ยวผมสิไปอ้อยเบิ่งของทั้งผุน
ผมมาเอาน้ำพ่อเพิ่นสองแม่
เดี๋ยวผมสิไปอ้อยให้อยู่พุ่น
ผู้ สองคู่สองคู่
ครับผม
แม่สองผู้สองออกลูกแล้วเด้อครับอยู่สาผมผมว่ามันปลาซิวมันว่าแม่นเขียวๆนี่ล่ะ โอ้ยออกเรียบร้อยสัน
เป็นไงลุงแม็ก การเลี้ยงปลา
ต้นนี้
เฮาบ่ต้องใส่น้ำลึก แม่นปลาน้ำลึกนั่นอุ้ยปลาใหญ่มันมันต่ำนะเบาปลาใหญ่มันต่ำ
ครับ
มันอยู่นี่ปลาใหญ่ลุงแม็ก
ปลาใหญ่สุดปลายังพออยู่นี่
ปลาเขามัน
จักโล
สิบสิบเออสิบสองสิบห้าเจ้นี่แต่ว่าเมพันมันนั่นพันบ่ตายเนาะลุงแม็กสี่ร้อยโลแล้วล่ะเจ้นี่
ปะทั่ว
ไข่มันประมาณอยู่ท้องประมาณสามสี่โล
มันใหญ่กว่าเจ้าคนตัวลอยโลนั่น
โอ้ยผมอุ้มนี่ผมจะอุ้มก็ขึ้นเด้
บ่ ในกระสังนั่นสำหรับสิขายสันบ่พ่อดวง
ครับเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเพิ่นมาดูงานกับมาดูน้ำผู้ใดขอซื้อแบ่งพันผมก็แบ่งให้ไปจังซี่นะ
แต่มีบ่หลาย
ครับก็มีก็มีพอได้ไปเลี้ยงจังซี่นะ
เอาเอาโทรมาก่อนเด้อตามเบอร์นั่นโทรมาถามว่า ปลานางพ่อเหลือบ่
ครับ
ครับลูกปลาอันปากหลังเขียวซ้ำหนึ่งนี่มีให้แน่บ่
ครับ
อ่าโทรมาถามมึงเด้อตามเบอร์ที่ขึ้นนั่นละสอบถามมึงก่อนนะครับจังมา
ครับ
เบิ่ง ซุ่มพ่อดวงเราก็ยัง สู่ฝนได้อีกปีหนึ่งอยู่เด้อครับ มุ่งโดยฟาง
ครับ
เอาเฟืองมาเฮ็ดหญ้าแฝกแล้วออกดอกขับทายบ่เห็นบันได
เดี๋ยวปีหน้านี่ผมก็ฟาดเขาผมก็เฮ็ดใหม่แล้วนี่
ฟาดเข้าแล้ว ก็เอาเฟืองมันมาเฮ็ดหลังคาแนวนี้เด้อครับ
ครับมาจามใหม่
มาหนีบหนีบหนีบเอา
ครับธรรมชาติ
ได้จักปีพอแนวนี้
สองปีเลยครับนี่พัดจะมาอยู่นี่ปีที่สองนี่
โอ้ยมันคือเย็นสบายดีแถบานนี่
ครับเย็นครับบ่ต้องห่วงดอก
บรรยากาศมีฮอตมองนอนเวียด
ครับ
คัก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 
มาให้เบิ่ง
ส้มวิวทิวทัศน์ ด้านใต้ศาลาหน่อยพอดวงนะครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแยงไว้ เพิ่นได้ปลา หลายๆสายพันธุ์มาร่วมไว้ ถามว่าเพิ่นมีไว้เฮ็ดหยัง บางเทื่อพี่น้องแวะมาซ้ายละปลาโขง
ศึกษา
เพราะอะไรให้โอ้ยนี่เด้นี่มีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่เด้อ เป็นแบบนี้เด้อปลาโจกเป็นแบบนี้เด้อปลาบักบาน แบบนี้เด้อปลาอีกำถ้ามันใหญ่ยักหน่อยมันจะเป็นปลาอีตูอ่านี่นี่เด้อครับนี่ เรามีให้ศึกษานะครับ หรือว่ามักอีหลีอยากซื้อเพิ่นเมื่อเลี้ยงมันก็แบ่งนะครับแบ่งปันไป แต่ว่าช่วงนี้ก็จับยากในจักน้อยเพราะว่าน้ำมันหลาย มันมีบ่ล่ะพ่อ
นี่ครับนี่ปลาโขงเพิ่นเพิ่นบ่ดิ้นขึ้นมาคือปลานิ่นปลาในได้
บ่ดิ้นบ่
อ๋อ
พ่อแล้วว่ามันบ่ค่อยดิ้น
ยกขึ้นครับเพิ่นจึงเต้นหนีจากบาด
เต้นโด่งเลยว่าโอ้พ่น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 
พูดบางที
อ้าว
ธรรมดาบ่
โอ้ คือถ้าน้ำวิทโตนี่โตโดดได้หนอ
โอ้ยโด
โอ้เต้นสูงหนอ
ครับผม
ท่วมหัวเลยครับเต้นนี่
เอามามาจับพี่ มาพี่
เพิ่นเสียมาให้เบิ่งเด้อครับ โอ้โอ้โอ้เต้นออกซะเนาะแน่
นี่ครับ
โอ้โห มันคือเต้นแต่ละพ่อ โอ้ยมันบ่อยู่ดอกมันสิออกพ่อ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิแนะนำปลาให้เบิ่ง
กะละมังน้อยโพดบ่แล้วกะละมังใหญ่มาก
ครับนี่นี่นี่ปลา อันนี้นี่ปลาโจครับนี่ นี่ปลาโจ
ปลาโจกหน้าตาแนวนี่เด้อเงาๆแน่
ครับปลาโจ ครับปลาโจ
ตาสุดสวด
ปากหลังเขียวครับนี่
ปากหลังเขียว
ลูกของเพิ่น
โอ้ยเต้นออกเบิดแล้ว
อ่านี่ปากหนวดครับนี่
เป็นจังไดพ่อก็ว่าปากหนวด
ปากหนวดเพิ่นจะมีหนวดแต่ว่าใหญ่เต็มที่ก็สิบโลขึ้น
วู้
ครับนี่
ปลาขาวปากหนวดนี่
ครับผมเพิ่น
โอ้อันนี้ปลาตูอีตูตัวนี้
ปากหนวด ครับผม
แม่นบ่หรือว่าแม่น
ปลาโจครับนี่
ปลาโจก มีอยู่ซ้ำนี่เด้อครับ
ปลาโจ แล้วก็เอาขึ้นมาหลายกว่านี้บ่ได้มันดีดนี่ปลาปลาปลาค่ำครับนี่ปลาปลาค่ำนี่ นี่งาม
งามเนาะ
ครับผม
นี่คือลูกมันเด้อครับ
ลูกครับนี่มีแต่ลูก
มีแต่ลูกมัน พุ่นเต้นน้องแดงน้องแดงออก
ครับผมนี่
เต้นสูงเด้อครับปลาโขงพุ่นเต้นออกเบิดล่ะ
ครับผม
เต้นสูงเนาะพ่อเนาะปลานี่
ครับผม
ว่าไงกูนี่ก็ว่าอยู่
นี่นี่คือเพิ่นออกลูกแล้วได้นี่
ออกแล้วว่าซ้ำนี่
ออกลูกมาแล้วนี่
ปากหลังเขียวนี่
ครับผมนี่ตัวน้อยก็นี้ก็ออก
ซ้ำสามนิ้วนี่
ทำสองนิ้วนี่ก็ออกครับ
แต่มันหอนขวบ
โอ้
ว่าแต่ฮอดขวบปีออกโลด
ว่าตะขวบปีนี่ออกเลย
ครับผมออกโลด ถ้าเอาลูกอย่างเดียวตัวซ้ำนี่ก็ยังมีไข่เด้ครับนี่
ห้วย
ผมสิบอกให้ฟัง
มันมันนำแต่หน่อย
โอ้ยผม
ฮอดเดือนนี่คือใครเลย
ครับผม
หอนเดือนมันไข่ซ้ำปลาธรรมชาติเฮา
โอ้
ไข่ซ้ำปลาธรรมชาติเขาเลย
ได้ผลแล้วเด้สันผมออกลูกแล้วปี้หน้านี่สิว่ามันล่นสาพุ่นบ่
ได ห้วยขยายหนองโลดลูกแม็กเสียผมนี่
โอ้โธ่
เฮ็ดสมปลาขายบาทลูกแม็กขายที่ก้อนบาทนี่
โอ้ เสียเงินไปไว้เส้นนอกบัดนี้ บรรยากาศครับมาหาพอดวงย่ำได้ บอกว่าท่านแล้วดอก
<laughs>
จากเราไปหาคำเว้ามาแตะใสกระดอกกระริยะ มันเป็นยังไงมัน รู้สึก เว้าไม่เองได้ว่าอย่างนี้
มันมันมันเฮาเฮ็ดได้แล้วมันก็ออกจากใจเฮามามันมีความสุข
มันอยากสิบอก
มันอยากสิบอกพี่บอกน้องอยากสิเว้าให้พี่ให้น้อง
อยากสิเว้า
ว่าเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วหนึ่งความสุขเฮาก็ได้อาหารการกินเฮาก็บ่ได้ต้องซื้อเป็นการลดต้นทุน สองบาทนี่เฮาก็บ่ได้เป็นหนี้ธกสสหกรณ์เด้ตัวผมมีความสุขหลาย
โอ้
ผมสิเว้าให้ฟังเพราะว่า
ตัวบ่มีหนีนี่ละ
แต่ก่อนผมมี
อืม
ตอนนี้ผมลดได้เบิดแล้วครับ
ครับ
คือผมบ่มีหนี้แล้ว ผมไปส่งเพิ่นแล้ว ผมก็มีรอยยิ้ม ผมมีความสุขหลาย
ยิ้มได้เต็มแขวแล้ว
ยิ้มได้เต็มแขวบานนี้ทรัพย์ในดินสินในน้ำผมก็ยังหลาย
โอ้ยแหงไหลไปอีก
แห่งหลายเพิ่มทวีคูณ
ครับ
อยากให้พี่น้องเฮ็ดคือผม
ครับ
อยากให้มีความสุขคือผม
บ่ต้องคิดหยังหลายเราคิดป๋าเราออกล้านโตเราคิดว่าตัวละบาทแล้วก็ได้ล้านนะ
ครับผม ครับผม <laughs> นี่ล่ะความสุข
ถามอีหลีเนาะ
ครับ
กับคนไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่ถามแบบเจ้าของมันก็ได้นะครับ
ครับ
เอ๊ะเฮาเฮ็ดงานกรุงเทพนี่เฮาต้องเก็บเงินจักปีนะเฮาจังสิเฮ็ดได้ล้านหนึ่ง
บ่ได้ครับ มาก็มาตัวเปล่าบ่ได้ผมผมเห็นเบิ่งแล้วครับ มาตัวเปล่า
ไปสำไหนโง่มาสำนั่นบ่อย่างนี้
ครับผมลางเที่ยก็ขอเงินพ่อเงินแม่เมียซ้ำ
อังเสียไปตัวเปล่ากลับมานี่บักไงวะอย่างนี้
ครับผม
โอ้ยเอา
ส่วนน้อย
ที่จะ
คุกครับผมพี่น้องเฮาไปกรุงเทพก็ออกรถออกเรือก็เป็นหนี้หาแทบตายชั่วชีวิต
เอาอย่างหน่อยมันก็ต้องหาสองทางนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อ
ครับ
นะครับประมาณว่าทุกคู่ทุกคนก็สิกลับมาแล้วก็เฮ็ดได้คือเพิ่นก็บ่แม่นเพิ่นก็ลองเพิ่นก็เฮ็ดก็สู้แต่ว่าเว้าเรื่องความรู้ที่เฮายังบ่มีเฮายังอยากได้ความรู้ประสบการณ์วิถีชีวิตการดำรงความเป็นอยู่แวะเข้ามาพูดคุยกับพ่อดวงได้
ครับ
บ่หวงบ่ขีนบ่หยัง
ครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทาง
ทักไปทาง Facebook ตามที่ขึ้นถามเบิงเป็นได้ช่วงนี้มีปลาหยังแน่พอ
ครับ ครับ
เออโอ้ยพอดีอยากไปเล่นน้ำมันนะไปกินต้มปลานิ่นคันว่าแซ่บคัก
ครับผมได้มาครับพี่น้อง
มา อยากกินหมกปลาซิว
มาครับ
โอ้ยมีเบิด
ครับผม
อยากกินตำมะฮุงใส่หอยคันว่าแซ่บคักแซ่บแน่
ครับมี ของ
นี่เราขี่คุยซื่อๆแวะมากินมึงนะครับ
ครับผม
ผมกับบ่ฮู้ว่าเราคุยซ้ำใดจนกว่าสิได้กินเบิ่งนะครับ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆนะครับรอยยิ้มกับคำเว้าของเรานะครับก็สิบ่งบอกว่านี่คือความสุขที่แท้จริงของคนอยู่บ้าน
ครับ ครับผมแมนครับ
ครับผมขอบคุณพ่อดวงในหลายครับมื้อนี้ครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ